สำหรับ Cowgirl หรือ Loren นะครับก็เป็น monster อีกตัวหนึ่งที่จะช่วยทำให้ ไอ ดี ของเพื่อนๆเนี่ยเติบโตไปอย่างรวดเร็วได้มากๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะครับ ตอนนี้ช่องของเราเนี่ยยังมีผู้ชมที่ยังไม่ได้กด Subscribe อยู่ถึง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว อย่าลืมกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลและคอนเทนต์ดีๆนะครับ กลับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs Summoners Cast นะครับก็เราก็อยู่กันกับไกด์ผู้เล่นใหม่ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับก็ Cowgirl หรือ Loren นะครับตัวนี้เรียกได้ว่าเป็นเจ้าแม่แห่งการหน่วงนะ <laughs> เจ้าแม่แห่งการหน่วงศัตรูเลยนะครับก็ จะเป็นตัวที่ใช้ได้ดีมากๆนะครับกับ dungeon ต่างๆในการผ่านอะไรพวกนี้ช่วยได้ดีมากเลยนะทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะเพราะว่า Loren เนี่ยมันมีความสามารถดังต่อไปนี้นะครับนี่คือ skill ของ Loren นะครับมันจะเป็นตัวที่มีความสามารถทั้งเนี่ยครับถ้ายิงศัตรูด้วยท่า crossfire นะครับก็อันนี้คือเริ่มต้นจากตัวเปล่าๆแบบไม่ up level เลยนะไม่ได้ awake ไม่ได้อะไรเลยก่อนเลยนะก็จะเป็นการโจมตีศัตรูสามครั้งนะครับแล้วก็ในการโจมตีแต่ละครั้งเนี่ยมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ทำให้ศัตรูเนี่ยติด debuff slow นะก็จะเป็นรูปคนเอื่อยๆเฉยๆใช่ไหมอ่าซึ่ง debuff slow เนี่ยมันก็จะเป็นการลดค่า speed ของฝั่งศัตรูด้วยก็ทำให้ศัตรูเนี่ยมีการเร่งของเจ้าตัวเกจสีฟ้าช้าลงไปด้วยนะครับ ท่าที่สองนะครับ Silver Plate Bullet นะครับท่านี้ก็เป็นการโจมตีศัตรูทั้งหมดสองครั้งนะครับด้วยกระสุนอ่าเรียกได้ว่ากระสุนศักดิ์สิทธิ์เนาะในในในแต่ละอันนะครับก็จะมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในการลบ buff แล้วครับ ลบ buff ออกของฝั่งศัตรูเนี่ยหนึ่งอันก็คือถอด buff นั่นเองแล้วก็มีโอกาสในการใส่เจ้าตัว debuff ห้าม heal หรือ heal block เนี่ยนะครับสอง turn ด้วยนะ debuff ห้าม heal ในการเล่นผ่านด่านแรกๆเนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นความชัดเจน มากขนาดนั้นแต่ว่าการลบ buff หนึ่งอันเนี่ยมีความสำคัญมากโดยเฉพาะกับการสู้กับพวกบอสต่างๆหรือว่าตัวเป้าหมายสำคัญในในหอหรือว่าในคอนเทนต์ต่างๆนะครับท่านี้ก็อาจจะช่วยทำให้ Loren เนี่ยสามารถที่จะผ่าน dungeon มังกรหรืออะไรพวกนี้ได้ง่ายเพราะว่าถ้าเราเรานึกถึง dungeon มังกรเนาะมันก็จะมีเจ้าตัวหอที่อยู่ทางขวาเนี่ยมันจะใส่ buff ปีกเปี้ยงเข้ามาให้ใช่ไหมให้กับมังกรอันนี้ก็สามารถถอดออกได้นะครับก็ถือว่าท่านี้ไม่มีประโยชน์แล้วยิงสองครั้งด้วยอ่าโอกาสก็เยอะอยู่ทีเดียวนะครับ อ่าแล้วก็อันนี้คือท่าสำคัญเลยที่ทำให้ Loren เนี่ยโอ้โหเก่งมากเลยนะนั่นคือท่าที่ชื่อว่า Chaser นะก็เป็นท่า passive นะครับติดตัวมาแต่กำเนิดต่อให้ไม่ awake ก็ตามแต่ก็ยังแนะนำให้ awake อยู่ดีนะครับอ่าก็เป็นการโจมตีศัตรูในการยิงแต่ละครั้งเนี่ยนะครับอ่าสมมติยิงท่าหนึ่งไปสามครั้งแต่ละครั้งมีโอกาสในการลด attack bar ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็มีโอกาสในการทำให้ศัตรูติดเกราะแตกด้วยในตัวเองนะครับซึ่งอันนี้ crossfire เนี่ยนะอ่ากับ Chaser เนี่ยก็ทำให้ attack bar ศัตรูเนี่ยลดลง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วก็นอกจากนี้อ่ายังทำให้ศัตรูติดเกราะแตกได้ด้วยนะก็ถือว่าโอ้แทบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการติดเอฟเฟกต์ทั้งหมดเลยนะครับอ่า leader skill นะครับแต่อันนี้ก็อ่าเป็นการเพิ่ม attack power สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่อันนี้ก็ยังสู้อ่าเจ้าตัว อ่าอันนี้ไม่ได้นะครับ เจ้าตัวลาพิสไม่ได้นะอ่าแต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นเจ้าแม่ของความหน่วง แล้วก็ใช้งานได้ดีแน่นอนนะครับอ่าพอเอาไว้เสร็จแล้วตรงนี้เพิ่มความแม่นยำ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ ซึ่งทำให้ตัว Loren เนี่ยมันก็ในใน พี วี อี เนี่ยก็ถือว่าดีพอสำหรับอ่าค่าความแม่นยำขนาดนี้แล้วนะครับ ก็ rune ที่แนะนำก็จะเป็น rune อ่า อี เอ็กซ์ นั่นเองนะครับ เป็น rune X นั่นเองก็เวลาที่ติดแบบเอ้ยเจ้าตัว extra turn เนี่ยก็ถือว่ามีประโยชน์มากนะ แล้วก็มันก็จะมีตัวเซตเซตหนึ่งที่แถมมาด้วยนะครับ ก็คืออ่าเจ้าตัวที่เป็น accuracy อันเนี้ยเราก็เอามาแปะใส่ Loren ได้เลยนะครับ ก็จะมาจากเจ้าตัว Quest Summoner's Way นั่นแหละนะ แล้วก็เนี่ยในมันก็จะมีเจ้า rune ในในอีเวนต์นี้ใช่ไหมครับ ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆที่ไม่แน่ใจอย่างเงี้ยแบบเอ้ยโอเค accuracy พอไหมเนี่ยเอาเซตที่สามเนี่ยมาใส่ได้นะ เซตที่เป็น stun กับ focus เนี่ยเราถอด focus เนี่ยมาแปะได้นะครับ อ่าก็ชิวๆนะอ่าแล้วก็ อีกจุดหนึ่งอ่า Loren ได้มาจากไหนใช่ไหมครับ Loren ได้ได้ได้มาจากไหนกันนะ Loren เนี่ยครับก็จะได้มาจากนี่เลยนะครับตัว Secret Dungeon นะครับก็ Secret Dungeon เนี่ยนะมันก็จะของธาตุแสงนะครับตั้งแต่ชั้น เอฟ สอง อ่า บี สอง เป็นต้นไปนะครับ บี สอง เป็นต้นไปนะ เนี่ย drop info อ่าชั้น สอง เอฟ นะครับนี่ปุ๊บถ้าเราดู drop info เนี่ยมันจะเวลาที่เราลงตัว Secret Dungeon อันเนี้ยในแต่ละรอบใช่ไหมครับมันก็มีโอกาสที่เราจะได้ drop มาเป็นอ่า Secret Dungeon นะอ่าผ่านตัว Kairos Dungeon ธาตุแสงเนี่ย Hall of Light เนี่ยนะครับ ก็มีโอกาสที่จะมี Secret Dungeon อันนี้เปิดขึ้นมา ถ้ามี Secret Dungeon อันนี้เปิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเพื่อนๆก็จะเป็น คนที่เนื้อหอมมากนะควรจะมาขอ add เต็มเลยนะครับ แต่ชีวิตจริง <laughs> แต่ชีวิตจริงยิ่งกว่าละครก็คือส่วนมากก็คือว่าเราก็จะได้มาจากเพื่อนนั่นแหละนะก็แนะนำในช่องเซิร์ฟเวอร์เอเชียนะครับก็จะอยู่ช่อง หนึ่งร้อยสิบ อะไรเงี้ยก็จะมีคนไทยที่อยู่ค่อนข้างจะหนาแน่น แล้วก็มีการเปิดพวก Secret Dungeon กันอย่างต่อเนื่องนะครับก็ขอ add เพื่อนในนี้เอาไว้อะไรเงี้ยนะมันก็จะขึ้นมาปุ๊บอย่างนี้แล้วเราไปกด request enter ได้หรือว่าเราขอเขาเป็นเพื่อนก็ได้ก็ช่วยช่วยกันนะครับช่วยกันนะครับอันนี้นะอ่าแล้วพอเราเข้าไปใน Secret Dungeon เนี่ยเราก็จะต้องเก็บชิ้นส่วนของ Cowgirl เนี่ยนะครับอ่าทั้งหมดเนี่ยก็เนี่ยมันก็จะขึ้นมาตรงนี้เนาะ Secret Dungeon ให้เราแต่ตอนนี้เพื่อนๆชาวเอเชียของผมก็น่าจะนอนหลับกันอยู่นะครับ <laughs> ก็ เอาละอ่าทีนี้อ่าก็อีกอันนึงนะพอ เราเข้าไปใน Secret Dungeon ของ Cowgirl แล้วเราจบแต่ละรอบเนี่ยเราจะได้สิ่งนี้มานะครับ เนี่ยก็คือชิ้นส่วนของ Cowgirl นั่นเองต้องเก็บทั้งหมด สี่สิบ ชิ้น ในการผ่านแต่ละแต่ละรอบถ้าเราผ่านได้ครบทุก wave นะอ่าจะได้มา สี่ ชิ้น นั่นหมายถึงว่าเราต้องลงไปทั้งหมด สิบ รอบนะแล้วข้อดีของ Secret Dungeon คือการฟาร์ม mana ไปในตัวด้วยนะครับอ่าก็ อ่า Secret Dungeon ถ้าเกิดว่าเปิดมาขั้นต่ำที่สุดอยากให้มีตัวนี้อย่างน้อยคนละหนึ่งตัว แต่ถ้าลงไปแล้ว fresh มากๆเลยนะอ่าแบบลงไปแบบแล้วก็แบบเอ้ยลงอ่าลงไปแบบว่าเริ่มต้นมาลง dungeon มีเวลาหนึ่งชั่วโมงใช่ไหมครับก็ ลงไปได้อ่าแล้วก็ทีนี้อยากให้เก็บมาสัก สอง ตัวหรือ แปดสิบ ชิ้นนะเพราะว่ามันได้ใช้อย่างแน่นอน สอง ตัวเลยอะไรเงี้ยนะครับก็อยากให้เก็บไว้นะอยากอยากให้อยากให้เก็บไว้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องใช้มันเนี่ยในอนาคตเนี่ยอย่างน้อยอ่าหนึ่งตัวในการลุย dungeon ทั่วไป อีกตัวหนึ่งอาจจะต้องเอาไปใช้ใน dungeon ที่เป็นแบบพวกอ่าพวกตัวที่เป็นมังกรสามหัวหรืออะไรเงี้ยก็อยากให้เก็บไว้สัก สอง ตัวในช่วงแรกๆนะครับอ่าแล้วก็เราก็จะมี Cowgirl ใช้กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยวเราลองมาดูการใช้งานจริงสักกันหน่อยก็แล้วกันนะนี่ฮะแล้วก็เอาไปลุยในในพวกหอพวกอะไรได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับนี่ลองดูกันนะครับ ว่าทำไมมันโอ้โหทีเด็ดขนาดนั้นนี่ขนาดที่แบบว่ายังไม่ได้ up skill เลยนะอะไรเงี้ยก็จะเป็นตัวหนึ่งที่อาจจะ up skill ได้อ่ายากด้วยนิดนึงนะเพราะว่ามันจะต้องใช้ Cowgirl อ่าสามดาวเหมือนกันแต่ว่าโอ้ Cowgirl นี่ใช้ยากมากเลยนะครับ เนี่ยอันนี้ก็เป็น Dream Team นะเนี่ยดูแต่ละค่าอ่าแต่ละท่าของเธอนะครับอ่าเริ่มจาก Crossfire ก่อนนะเราลองยิงตัวสำคัญสักตัวหนึ่งนะเนี่ย Crossfire เปี้ยงเข้าไปเห็นไหมฮะ Attack Bar และ Slow ขนาดนี้นี่โอ้โหถือได้ว่าเด็ดมากๆนะแล้วเราเล่นกับพวกแบบอ่า monster อื่นๆอย่างเช่นอ่าอินุกามิหรืออะไรก็ได้ที่แบบมีการลากเพื่อนออกไปอย่างเงี้ยก็ถือว่าสะดวกสบายมากทีเดียวนะครับ เนี่ยปุ๊บอันนี้ก็ฟรานนะอยู่ในรีวิวที่แล้วนะครับ อ่าแล้วก็เนี่ยฮะ เดี๋ยวเราจะลองเอาไปแบบเอ้ยลุยแบบพวกชั้นต่างๆดูนะตอนนี้ก็เป็นตัว ประกอบสำคัญในทีมได้เลยนะเอาไปแบบเอ้ยยิงกับพวก พวกมังกรพวกอะไรแบบนี้ก็ช่วยทีมได้ดีนะครับเดี๋ยวจะให้ดูเกี่ยวกับการใช้ในทีมมังกรด้วยคือเราสามารถที่จะ มี dream team ในระดับหนึ่งนะที่เราเอาไปใช้ในการฟาร์มพวก rune ต่างๆในช่วงแรกๆอาจจะไม่ได้เร็วมากแต่ว่าก็สามารถที่จะทำให้เราผ่านไปได้นะการผ่านในช่วงแรกก็มีความสำคัญค่อนข้างมากนะครับ นี่ก็ปึ๊บปึ๊บอ่าเราลอง auto ดูก็ได้นะแล้วอีกอันหนึ่งก็คือเราก็สามารถ auto อ่าแล้วเราก็สามารถที่จะแบบเออให้ Cowgirl เนี่ยมีการแบบเอ้ยชี้เป้าแล้วก็ยิงไปด้วยได้อะไรอย่างนี้นะครับสะดวกทีเดียวนะ จึ๊บจึ๊บนี่ฮะ เนี่ยแล้วแบบเวลาที่ Cowgirl เนี่ยยิงเข้าเป้าไหนปุ๊บเนี่ยก็คือแบบว่าจะเป็นการแบบชี้เป้าให้ได้เลยนะครับก็สะดวกสบายมากนะครับโดยเฉพาะกับสาย auto นะนะครับแล้วก็ยิ่งเป็น stream อย่างเงี้ยเราสามารถใช้ hotkey หนึ่ง สอง สามกด skill ออกไปได้ด้วยนะเนี่ยครับดีมากเลยนะครับ อ่าก็อีก dungeon หนึ่งที่เรียกได้ว่ามีประโยชน์มากสำหรับ Loren นะครับนั่นก็คือนี่ฮะการลง dungeon มังกรนั่นเองนะครับก็ตัวนี้ก็ช่วยได้ค่อนข้างจะดีมากเลยทีเดียวนะนะครับนี่ก็เราเอามาใช้ให้ดูกันเราเอามาใช้ให้ดูกันนะครับ เนี่ยสมมุติว่าเป็นชั้นแปดนะอ่าชั้นแปดก็จะเป็นอีกชั้นหนึ่งที่เริ่มมีการ drop อ่าเจ้าตัว rune ที่เป็น rune หกดาวแล้วนะครับก็ได้ใช้ประโยชน์อย่างแน่นอนนะสำหรับผู้เล่นใหม่นะพวก rune หกดาวอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็น rune สีอะไรก็ตามนะครับผมมันส่วนก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นระดับสีฟ้าอะไรเงี้ยที่แบบเริ่มใช้งานกันได้แบบมันสะใจนะครับก็อ่าเราก็สามารถที่จะเก็บ rune พวกนี้เอาไว้ได้เลยนะอ่า rune หกดาวก็คือจะมีค่า stat พื้นฐานที่มีประโยชน์กับ ไอ ดี มากๆยังไงเราก็เอามาเก็บใช้ไว้นะครับเนี่ยแล้วเราก็ทำการแบบเอ้ยชี้เป้าได้นะเรากด Loren แล้วเราก็กดชี้เป้าได้นะครับ อ่าก็ทำการแบบต่อ turn ทำอะไรไปเรื่อยๆเดี๋ยวแวมไฟแล้วแวมไฟก็อยู่ในรีวิวก่อนหน้านี้ของซีรีส์อ่าผู้เล่นใหม่นะครับก็เพื่อนๆไปรับชมกันได้นะครับ เนี่ยเป็นการต่อ Attack Bar นะนี่แล้วก็ สบายใจนะครับอ่าใช้อ่าเจ้าตัว Lapis ใน อ่าในการที่จะลด Attack Bar หรือว่าทำ damage อย่างรุนแรงได้นะ rune ของ Lapis ก็ในช่วงที่แบบเอ้ยเริ่มโตขึ้นมามากขึ้นเนี่ย Lapis ก็สามารถที่จะใส่เป็น rune เซตแวมไพร์นะครับผมที่ได้มาจากกิจกรรมก็ได้นะครับ ตึ๊บตึ๊บนี่ต่อ turn เห็นไหมทำเป็น อี เอ็กซ์ นะครับสำหรับแวมไพร์ไฟนะนี่ฮะ ทึบแอบแล้วก็เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าจุดที่ น่าสนใจนะครับของเจ้าตัวมังกรเนี่ยก็คือป้อมขวานั่นเองนะครับเราต้องทำให้ป้อมขวาเนี่ยติด slow ก่อนทำให้ป้อมขวาติด slow ก่อนแล้วก็เนี่ยแล้วเราก็สามารถเข้าตรงกลางไปได้นะต้องค่อยๆระวังมันเพราะว่าพอมันใส่ buff ปีกกับมังกร มังกรไฟเมื่อไหร่เนี่ยโอ้โหเรื่องใหญ่บังเกิดแน่ๆนะครับ เนี่ยแล้วก็ปึ๊บปึ๊บอ่าต่อ turn เนี่ยครับ heal ไปเรื่อยๆนะแล้วก็เนี่ยรอดูป้อมขวานะครับเอ้ยป้อมขวาจะมาแล้วใช่ไหมอ่าโอเค Cowgirl ยิงปิ้วเข้าไปนะแล้วก็กลับมายิงตัวกลางใหม่นะครับก็ทีมเราจะได้วนประมาณสองรอบอะไรเงี้ยแล้วก็สลับกันยิงมังกรยิงอะไรไปนะช่วงแรกๆที่ rune ยังไม่แข็งแรงเราใช้วิธีการนี้ก่อนก็ได้นะเพราะว่าเนี่ย Loren ก็ อ่าเป็นตัวที่สำคัญมากนะในการที่แบบว่าจะดึง attack bar ของบอสไว้อะไรอย่างนี้นะครับเนี่ยก็อ่า attack bar บอสหมดแล้วใช่ไหมครับเห็นไหมเกจสีฟ้าตรงนี้หมดไปแล้วอ่าแล้วก็ยิงทางขวายิงทางซ้ายไปเรื่อยๆนะพอทั้งสองตัวเนี่ยติด slow เสร็จแล้วเนี่ยโอ้สบายมากเลยนะครับเราก็แบบเอ้ยอ่าเก็บเลเวลต่อทำอะไรต่อนะตรงไหนที่แบบว่าเกจฟ้ายาวกว่ากันก็ไปยิงตรงนั้นก่อนก็ได้นะเนี่ยครับ อ่าก็อันนี้ก็ชั้นแปดนะชั้นแปดชั้นแปดนะครับแล้วก็ในอนาคตเนี่ยก็คือว่าแบบไอ้ถ้าทีมเรามันเริ่มมีความแม่นยำที่มากขึ้นกว่านี้แล้วเราก็ไม่ไม่ต้องมากด manual ตรงนี้แล้วนะครับก็เนี่ยเราก็แบบไอ้ลุยบอสเข้าไปเลยทำ rune ทำ damage ในทีมให้มันแน่นมากขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็จะทำให้เราสามารถที่จะฟาร์มได้ง่ายขึ้นไปด้วยแต่ว่าช่วงแรกก็ กดมือไปก่อนนะ <laughs> กดมือไปก่อนนะครับอ่าเราสามารถกดจากคูณสิบก็ได้นะเราสามารถกดจากอ่าตัว dungeon คูณสิบก็ได้นะครับเนี่ยบอสจะตายแล้วนะเนี่ยเข้าเลยนะครับ ก็พอ rune เราแน่นอย่างเงี้ยสุดท้ายเดี๋ยว Cowgirl มีการอัพ skill ที่เต็มอะไรเงี้ยเราก็แบบเข้ามังกรกลางได้เลยอะไรเงี้ยครับก็อาจใช้เวลาสักหน่อยหนึ่งในช่วงแรกๆนะอันนี้ชั้นแปดนะครับแอบนี่เห็นไหม rune แบบนี้ใช้ได้เลยนะครับเป็น rune counter speed เจ็ดอย่างเงี้ยเราเก็บไว้ใช้ได้ถึงนะก็อัปเกรดนะครับเอาสักแบบบวกสิบสองก่อนก็ได้นะเพราะว่าอันนี้ก็คือ stat ที่ค่อนข้างจะแน่นมากแล้วนะเนี่ยก็อันนี้คือใช้ได้เลยและใช้ได้ดีด้วยนะครับอ่าก็นี่แหละครับประมาณนี้ครับสำหรับไกด์ผู้เล่นใหม่แล้วก็อ่าเกี่ยวกับ Cowgirl ว่าทำไมเพื่อนๆควรต้องมี Cowgirl ประดับ ไอ ดี ไว้นะครับก็เดี๋ยวเราไปเจอกันในวิดีโอหน้านะครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมซีรีส์นี้กันแล้วเดี๋ยวอ่าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันในวิดีโอถัดไปสวัสดีครับบ๊ายบาย